ด่วนด่วนด่วน โอกาสทองของนักธุรกิจสายเกษตรมาถึงแล้ว ธุรกิจซื้อขายข้าวเปลือกที่คุณสามารถเข้ามาบริหารต่อได้ทันที บนที่ดินขนาด 4 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา ตั้งอยู่ในทำเลทองด้านการเกษตร ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี แวดล้อมด้วยชุมชน และเชื่อมต่อถนนหลายเส้นทาง การคมนาคมสะดวกสุดๆ ติดถนนลาดยาง ขับเข้าออกได้ตลอดเชื่อมต่อถนนสายหลักได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะรับซื้อหรือขนส่งสินค้าก็ง่าย การเดินทางสะดวกสบาย ถนนทางหลวงหมายเลข 340 บางบัวทองชัยนาท และถนนในอำเภอเมืองสามารถเชื่อมโยงตำบลสระแก้วกับอำเภอใกล้เคียงได้อย่างสะดวก หมู่บ้านโดยรอบมีหลายหมู่บ้านที่ประกอบอาชีพทำนา เช่น หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 และหมู่ 9 ซึ่งจะเป็นฐานลูกค้าหลักของธุรกิจลานตากข้าว สิ่งปลูกสร้างครบพร้อมใช้งาน โรงอบข้าว 2 บล็อก ห้องเก็บอุปกรณ์ เครื่องไล่ความชื้น เครื่องชั่งมาตรฐาน รับน้ำหนักได้ถึง 30 ตัน ลานคอนกรีตกว้าง รองรับรถบรรทุก กล้องวงจรปิด 9 ตัว พร้อมเมนเซิร์ฟเวอร์ ประตูรีโมท ระบบรักษาความปลอดภัยครบ มีใบอนุญาตค้าข้าว ทะเบียนพาณิชย์ พร้อมดำเนินกิจการได้ทันที ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ และยังแถมระบบโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมใช้งานได้ทันที โซนพักอาศัยโฮมออฟฟิศ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แถมเครื่องปรับอากาศ 4 ตัว และเฟอร์นิเจอร์บางส่วน สถานที่แห่งนี้เหมาะกับธุรกิจขายข้าว ลานตากข้าว หรือจะต่อยอดธุรกิจอื่นๆ ก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ขยายได้อีกนะคะ ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ไม่ต้องเสียเวลาปลูกสร้าง พร้อมเดินหน้าทำธุรกิจได้ทันที อย่ารอช้า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ราคาพิเศษ พร้อมต่อรอง ทำเลดีเข้าออกง่ายแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 083-549-3559 ค่ะ